พระกระโดดกำแพง ตำนานในชามซุป ในซอกซอยแห่งเมืองฝูโจว มณฑลฝูเจี้ยน ประเทศจีน กลิ่นหอมกรุ่นจากหม้อซุปโบราณยังคงลอยคลุ้งในอากาศ กลิ่นที่ว่ากันว่าสามารถทำให้พระภิกษุผู้ถือศีลยังต้องกระโดดข้ามกำแพงออกมาลิ้มลอง อาหารจานนี้มีชื่อว่า ฝอเถียวเฉียง หรือในภาษาไทยเรียกกันว่า พระกระโดดกำแพง มันไม่ใช่อาหารธรรมดา แต่คือสัญลักษณ์ของความพิถีพิถันลุ่มลึกและเก่าแก่ของวัฒนธรรมจีน ย้อนกลับไปในช่วงราชวงศ์ชิง มีบันทึกว่าอาหารจานนี้ถูกคิดค้นขึ้นโดยพ่อครัวในราชสำนัก เขานำวัตถุดิบหรูหราอย่างหูฉลาม เป๋าฮื้อ ปลิงทะเล ไก่บ้าน หมูแฮมจีน และสมุนไพรนานาชนิด มาเคี่ยวรวมกันในไหดินนานหลายชั่วโมง กลิ่นหอมที่อบอวลไปทั่วบริเวณนั้น ทำให้พระที่อยู่ในวัดใกล้เคียง แม้จะกำลังปฏิบัติศีลภาวนายังอดไม่ได้ที่จะกระโดดกำแพงออกมาเพื่อชิม นั่นคือที่มาของชื่อพระกระโดดกำแพง ไม่ใช่เพียงแค่ตำนานแต่คือพลังแห่งรสชาติ การทำพระกระโดดกำแพง ไม่ใช่แค่การทำอาหาร แต่คือศาสตร์แห่งความอดทนและความประณีต เริ่มตั้งแต่การคัดเลือกวัตถุดิบที่ดีที่สุด เป๋าฮื้อต้องแช่และล้างหลายวันจนเนื้อนุ่ม หูฉลามต้องต้มจนไร้กลิ่นคาว ปลิงทะเลต้องผ่านการล้างเมือกด้วยขิงและเหล้าจีน และทุกอย่างจะถูกจัดวางในหม้อดินอย่างพิถีพิถันก่อนจะเติมเหล้าจีนหอมกรุ่นลงไป ปิดปากหม้อให้สนิทแล้วนำไปตุ๋นบนไฟอ่อนนานนับ10 ชั่วโมง ทุกขั้นตอนคือการรอคอยที่ให้เกียรติกับวัตถุดิบและเชิดชูรสชาติแท้จริงของอาหารจีนชั้นสูง อาหารหรือวัตถุโบราณ วันนี้แม้เวลาจะผ่านไปหลายร้อยปี แต่พระกระโดดกำแพงก็ยังถูกเสิร์ฟในภัตตาคารจีนหรูหราเท่านั้น ราคาต่อหนึ่งหม้ออาจสูงถึงหลักหมื่นบาท ไม่ใช่เพราะวัตถุดิบแพงเท่านั้น แต่เพราะมันคือบทกวีในรูปของอาหาร มันคือประวัติศาสตร์ที่กินได้ คือการรวมตัวของวัฒนธรรมอัตลักษณ์และความลุ่มลึกของรสชาติ ที่ทำให้พระยังต้องละวางศีลเพื่อสัมผัสความมหัศจรรย์ในชาม พระกระโดดกำแพงไม่ใช่เพียงชื่อเรียกของอาหาร แต่มันคือเรื่องเล่าของกลิ่นรสและจิตวิญญาณที่ไม่มีวันเลือนหายไปตามกาลเวลา